สวัสดีครับ วันนี้ก็ทาง Corsair ก็ส่งเมาส์มาให้ผมลองใช้นะครับ เป็น Sabre V ทู Pro Ultra Light Wireless ครับ ก็ polling rate รองรับที่ แปดพัน เฮิรตซ์ ปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง สามหมื่นสามพัน ดี พี ไอ เลย เซนเซอร์ Markman เป็นเซนเซอร์ของทาง Corsair เขานะครับ
ในกล่องมีอะไรมาบ้างครับ
คร่าวๆที่รู้ก็จะมีเมาส์ grip tape feet สำรอง กลัวแกะแล้วขาดไว้ เฮ้ย แกะไงอะ What โอเค อุ้ยเบาจัด ลืมบอกไปครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบหก กรัม โดยประมาณ รูปทรงก็เป็นเมาส์ขนาดไซส์สำหรับพอดีมือผมเลย เป็นทรงสมมาตรนะนี่ สีขาวสวยงามผ่อง กล่องก็ มี dongle ครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็คู่มือปรับลาย แล้วก็ ที่เช็ดแอลกอฮอล์ pad แล้วก็เป็น feet เมาส์ครับ เมาส์ feet แถมมาให้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น grip tape ครับ อุ้ย Corsair ทำออกมาดีนะนี่ ปกติ ไม่เคยเห็นอะไรเยอะขนาดนี้เลยนะ แบตเตอรี่ใช้งานได้สุดถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงครับ หูนานมากๆ แล้วก็แบบมาพร้อมกับน้ำหนักอันนี้แบบใครใช้ สี่พัน เฮิร์ตซ์ แปดพัน เฮิร์ตซ์ก็ใช้ไปเถอะ ใช้ได้ยาวๆ
แล้วปกติพี่แบบว่าใช้ polling rate เท่าไหร่
สี่พัน นะ เพราะคิดว่าแบบตอนนี้มันงานวิจัยอะไรออกมามันรองรับที่ สี่พัน จริงๆ มันก็รองรับที่ แปดพัน แหละ แต่ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มอะไรเงี้ย ก็โอเคนะ มีสองสี สีขาวสีดำ แต่ผมเป็นคนชอบใช้สีขาว feet เมาส์ก็เป็น feet ใหญ่คู่ครับ มี feet ใหญ่คู่แถมมาให้ อันนี้ก็จะเป็นเป็น feet ใหญ่กว่า แล้วก็ถ้าใครจะปรับแต่งพวก polling rate ดี พี ไอ หรือว่า setting ต่างๆ ในตัวเมาส์ก็ทาง Corsair เขาก็มี Corsair Web Hub ให้เข้าไปปรับแต่งกันได้ครับ เออทรงมันดีเนาะเดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดูครับไป Let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเกม Valorant แล้วพร้อมกับเจ้าเมาส์ Sabre V ทู Pro Ultra Light Wireless เดี๋ยวผมจะใช้เมาส์เนี้ยซัดได้แก่ มา
Deathmatch. Warm up.
โดนไปหนึ่งอะเบาจัดหันซ้ายหันขวาแบบ what บางทีเบาเบาเกินมันก็เหินด้วย ไอ้คิวจอยทำเก่งนะแต่เริ่มจริงแม่งอ่อนเหมือนเดิม เยอะๆไอ้คิวจอยอะ ในวันแถบด้วยเนี่ย เบาจัด
Hello.
เบาจัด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 มา ตอนนี้ไม่ของจริง หันซ้ายหันขวามันก็ไม่มีการแบบ delay หรือหน่วงอะไร ไม่มีการหลอนครับ คนหลอนน่าจะบูมบูรพาโดนยิงหัว
Good attempt.
ไปหนึ่ง โป อ๋ออย่าดักดิวะเขาเล่นไม่ปล่อยเสียงกันเลยพวกเนี้ย โอ้จะยิงพี่บูมได้เหรอ พี่บูมศูนย์ห้าหรอ ไหวไหม
จอมัน setup กูไม่รู้เนี่ย
อะไรนะ One tap one tap one tap มันเมาส์เบาจริงนะนี่ไม่รู้ถึงแบบความรู้สึกว่าจับเมาส์อยู่เลยเบาขนาดนี้ได้เลยเหรอวะส่วนตัวก็เป็นเมาส์ที่เล็กครับสำหรับคนที่ชอบเมาส์เล็กก็อาจจะชอบมันเป็นรูปทรงสมมาตรอยู่แล้วจับได้หลายกิบเลย ระบบเซ็นเซอร์เขาก็ทำออกมาได้ดีครับ Marksman หันซ้ายหันขวาก็ไม่มีหลอน แล้วก็สำหรับใครที่ชอบ feed ใหญ่เขาก็มีให้เปลี่ยน feed ส่วนตัวผมน่าจะชอบ feed ใหญ่มากกว่ามันแล้วแต่คนชอบมั้งความรู้สึกอาจจะคิดเอง เนี่ย one tap อะ
รอเป้าไอ้
รออะไรพี่ผมเพิ่งเดินมา
โง่ โอ้
อ๋อเกิดแต่มุมเดิมๆเนาะ พี่พี่บูมแม่งโหดว่ะพี่พี่บูมยิงเยอะกว่ากูอีก เฮ้ยจอยตลกหลายรอบละ เกลียด
Ten kills remaining.
คิวจอยสุดในเกมเนี่ย แก่
สกอร์รวมกูน่าจะตบมึงขาดนะ ตอนนั้นกูไม่ได้ใส่หูฟังด้วย
ผมก็ไม่ได้ใส่เนี่ย
มึงเพิ่งจะไม่ใส่เอง
โอเคส่วนตัวก็มองว่าถ้าปรับตัวให้ชินกับน้ำหนักผมว่าก็เข้ามือครับส่วนตัวน้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะเบาเหมือนแบบไม่ได้จับเมาส์เลยมันเบาแบบเบาหวิวอะเขาทำได้ไงไม่รู้อะ และนี่ก็คือเมาส์ Sabre V ทู Pro Ultralight Wireless ครับผมน้ำหนัก สามสิบหก กรัมครับแบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงก็พวก ดี พี ไอ ก็ไปปรับในซอฟต์แวร์ของ Corsair Web Hub นะครับในกล่องก็แคบกันอีกนิดนึงก็มี feet เมาส์แล้วก็มี grip tape แล้วก็มี dongle อะไรปกติของเมาส์เลยทั่วไปครับก็ฝาก Corsair ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ